สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง รับแสงแดดยามเช้าแบบนี้ด้านขวาของทิพย์ก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ ที่นี่ก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปเที่ยวกันแล้วก็ไปพบกับไกด์กิตติมศักดิ์ด้วยนั้น ทิพย์จะขอพาคุณผู้ชมไปกราบหลวงพ่อโสธรก่อนเลยค่ะ เป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแปดริ้วด้วย เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านนายกเล็กเมืองฉะเชิงเทราแล้วค่ะ ท่านนายกขวัญกมลฉายแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องยินดีด้วยกับตำแหน่งสมัยแรกนะคะ
ค่ะ
ที่แรกเลยที่เรานัดกันวันนี้ก็คือเป็นหมุดหมายของคนทั่วประเทศเลยนะคะ ก็คือวัดหลวงพ่อโสธรตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของงานประจำปี
หลวงพ่อโสธร อ๋อ ใช่ค่ะ งานประจำปีจะจัด สิบ วัน มีพื้นที่อยู่ตรงด้านพระอุโบสถ แล้วก็ที่ศาลากลางด้วยค่ะทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารองานประจำปี
ค่ะ
เพราะว่าจะมีขบวนแห่ แห่องค์หลวงพ่อโสธรรอบเมือง
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีวงดุริยางค์ของเด็กนักเรียนที่มาเดินการแสดง
ค่ะ
มาโชว์การแสดงต่างๆ เราอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกง เพราะฉะนั้นเราจะมีร้านอาหารริมแม่น้ำบางปะกงอาหารที่นี่อร่อยนะ
ค่ะ อื้อฮือ
แล้วก็ยังมีสถานที่เที่ยวไหว้พระทำบุญ
อื้อฮือ
อย่างเช่น
ค่ะ
วัดเล่งฮกยี่ ชื่อจริงคือวัดจีนประชาสโมสร
ค่ะ
วัดซัมปะกงหลวงพ่อโต
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังมีพระนอนกระจกอยู่ที่วัดเทพนิมิตร
อืม ก่อนไปเที่ยวเนี่ย เมืองแปดริ้วเนี่ย ชื่อนี้ได้แต่ใดมาคะนายก
เมืองแปดริ้วก็เป็นที่เล่าขานกันมานานแล้วเนาะ ที่นี่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ มีปลาช่อนตัวใหญ่ แล้วก็หั่นออกมาได้เป็นแปดริ้ว
อืม ท่านนายกคะอยากไปเที่ยวแล้วค่ะ เมืองแปดริ้วนี่ไปที่ไหนก่อนดีคะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ก่อนดีไหมคะ เพราะว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจของชาวเมืองแปดริ้ว เพราะว่าเราได้เป็นสมาชิกของเครือข่ายของยูเนสโกค่ะ
อ๋อน่าสนใจมาก
ค่ะเป็นระดับโลกแล้ว
ขึ้นชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนเมืองฉะเชิงเทราเลย
ค่ะ
งั้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลยค่ะ ได้ค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะมาถึง เค ซี ซี ท่านนายกก็พาเดินชมซะรอบเลย
เค ซี ซี เองเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ของคนเมืองฉะเชิงเทราที่คนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่นี่ก็มาเรียนรู้หลายๆด้านเพราะว่าศูนย์เรียนรู้มันเป็นการให้ความรู้กับทุกเพศทุกวัยลดความเหลื่อมล้ำด้วยมาที่นี่คือทุกคนเท่าเทียมกัน
เมื่อสักครู่บอกว่ามีโซนของผู้สูงอายุด้วยตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ
นี่ค่ะผู้สูงอายุก็จะมาใช้กิจกรรมหลายๆเรื่องอาจจะมีลีลาศบ้างรำวงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคนมาใช้บริการเยอะอันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะฟรีหมดเลยค่ะแล้วไม่ใช่แต่จำเพาะจำเพาะคนในเมืองนะคะใครก็ได้
ฟรีหมดเลย ใครก็ได้
การเรียนรู้เนี่ยมันสามารถเรียนได้ทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในศูนย์เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถเรียนรู้ได้
อืม ค่ะ เค ซี ซี แบ่งห้องการเรียนรู้เอาไว้เยอะมากเลยนะคะเท่าที่เดินผ่านมาท่านนายกช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่ามีห้องอะไรบ้าง
พอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นห้องของเด็กถัดมาก็ยังมีห้องเต้นสำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็ยังมีห้อง theater ก่อนช่วงโควิดเราจะมีหนังฉายให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับหนังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของเมืองจริงๆค่ะคุณผู้ชมอยากไปดูส่วนของผู้สูงอายุแล้วค่ะท่านนายก
ได้ค่ะเดี๋ยวลองไปดูได้ค่ะ
ได้เลยค่ะไปดูกิจกรรมผู้สูงอายุกันค่ะไปค่ะ แหมเห็นพี่ๆข้างหลังแล้วแบบ อยากจะแดนด้วยเลยนะคะนายกค่ะอยากให้ท่านนายกพาไปเที่ยวแล้วค่ะ
เชิญแม่ลองลอง ได้ไปไหนดี <laughs> งั้นเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดบ้านใหม่ก็ยังอนุรักษ์ความเก่าแก่อยู่
ที่แรกไปไหนดีคะนายกค่ะ โอ้ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งของฉะเชิงเทราเลยนะคะไปกันค่ะ
เศรษฐกิจเมืองเนี่ยเหมือนเมืองเล็กๆเนี่ยเราสามารถทำรายได้ให้เขาได้
อืม ค่ะ
โดยการทางเทศบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการโปรโมทการประชาสัมพันธ์
อืมนี่เพิ่งมาที่แรก
ไปค่ะ ที่แรกค่ะเดี๋ยวถ้าเราเดินผ่านทางนี้เราก็จะไปวัดจีนประชาสโมสรหรือเราเรียกกันว่าเล่งฮกยี่
ไฮไลท์เด็ดขนาดนี้ จุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวัดคนไทยเชื้อสายจีนมุ่งตรงมาเหมือนกันนะคะอยากให้ท่านนายกพูดถึงวัดนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ อันนี้เรียกว่าวัดจีนประชาสโมสรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเล่งฮกยี่วัดที่อยู่ในชุมชนของตลาดบ้านใหม่ส่วนใหญ่ก็พวกเราคนแถบนี้ก็จะเป็นเชื้อชาติชาวจีน
ด้วยความที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะขนาดนี้นอกจากวัดเล่งฮกยี่จะต้องมีวัดจีนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะยังมีอยู่ไม่ไกลจากกันเนี่ยเป็นวัดซัมปะกง
ที่วัดซัมปอกงเนี่ยไปแล้วจะต้องขอพรเรื่องอะไรคะนายก
ส่วนใหญ่ผู้คนที่มากราบไหว้ก็จะไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพถ้าได้ไปสักการะเนี่ยจะเห็นว่าในมือของพระองค์เนี่ยจะมีเป็นเหมือนเม็ดยาอยู่
อื
ค่ะ
ม
ทุกคนก็เลยจะมาขอพรเรื่องสุขภาพ และวัดต่อไปก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างจากกันก็คือเป็นวัดไทย วัดเทพนิมิตร
ค่ะ
อันนั้นจะมีพระนอนกระจกเป็นองค์ที่องค์ใหญ่ที่เป็นรูปปางนอน
อ๋อ ค่ะ อยากมีชีวิตสุขสบายก็ต้องไปไหว้พระนอนอื
ก็ต้องไปกราบไหว้ใช่ค่ะ
ม มีที่ท่องเที่ยวอีกไหมคะ
อือฮึ จริงๆทางเทศบาลเองก็เน้นเรื่องสุขภาพเรื่องการออกกำลังกาย
อา
เพราะฉะนั้นเราไปดูที่สวนสมเด็จดีไหมคะ
ค่ะ
สวนสมเด็จพระศรีนคริน้ทร์
โอ ค่ะ
จะเป็นแหล่งรวมของการออกกำลังกายในช่วงเย็น จะมีทั้งเดินทั้งวิ่ง ทั้งรำ ออกกำลังกายหลายๆอย่าง
แหมแดดร่มลมตกแล้วด้วยไปดูกิจกรรมยามเย็นแล้วก็สูดอากาศให้สบายจิตสบายใจกันหน่อยนะคะ ไปกันที่สวนสาธารณะกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นายกขวัญค่ะตรงนี้สบายใจมากเลยมานั่งแล้วแบบชิลๆนะ
คือ
รับลมเย็นๆแล้วก็ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะมากค่ะ
ค่ะ จริงอันนี้เรียกว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เป็นสวนที่พวกเราชาวเมืองแปดริ้วก็จะมาใช้กัน ผู้ใหญ่ก็ออกมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ยังจะมีชมรมรักรำวงก็มา
ค่ะ ค่ะ
มารำอยู่ที่นี่ด้วย
เนี่ยได้ยินเสียงดนตรีไทย
ค่ะ เพราะว่าทางเทศบาลเองเน้นเรื่องสุขภาพ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาออกกำลังกาย
ค่ะ
คนเดินไม่ไหวก็ออกมานั่งชิลๆเย็นๆสบายๆก็ได้
นอกจากสวนสมเด็จมีสวนอะไรอีกคะ
ยังมีสวนริมน้ำตรงสวนมรุพงศ์อีกค่ะ อันนั้นก็จะอยู่ทางริมแม่น้ำบางปะกง อันนั้นก็จะมีกิจกรรมนะคะ ตรงปาโลมาเต้นแอโรบิกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ชมรมไลน์แดนก็เต้นกันริมแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ แล้วแต่เลยชอบแบบไหนก็ไปมุมนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ นโยบายของเราเองเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ดังนั้นเราพยายามสร้างกิจกรรมต่างๆให้ทุกคนมาร่วมกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกัน เมืองแปดริ้วเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไม่ได้อยู่ที่อาคารบ้านเรือนสูงๆหรือเศรษฐกิจขายดีๆ อันนี้จริงๆก็ไม่ใช่ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนที่อยู่แล้วมีความสุขค่ะ
ค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือความสุขของประชาชน
สำคัญที่สุด ใช่
ไปตรงไหนทุกคนก็มาทักทายนายกจากรอยยิ้มประชาชนที่มีมีความสุขมากเวลาได้เจอนายกเนี่ยท่านนายกคิดว่าอะไรที่ทำให้ประชาชนประทับใจในตัวนายกคะ
<chuckles> ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับประชาชน กับทุกคน มันอยู่ที่ใจเราว่าใจเราให้เขาเต็มร้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยเราไม่เลือก ทำด้วยความเต็มใจทุกเรื่อง วันหนึ่งเราคิดว่าเราให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาก็น่าจะเห็นในความบริสุทธิ์ใจของเรา
เสียดายมากเลยค่ะนายกค่ะเวลาเรามีน้อยนิดจริงๆแต่ว่าท้ายที่สุดนี้ก็อยากให้ท่านนายกเชิญชวนเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาก็อยากให้มาแวะเที่ยวเมืองแปดริ้วเรานะคะ ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลาย จริงๆที่เนี่ยในสวนเนี่ยเราจัดงานฟิลแฟร์ด้วย
อืม
คงอีกไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
ฉะเชิงเทราไม่ไกลกรุงเทพเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันเดียวเที่ยวฉะเชิงเทรายังไม่อิ่มนะ
ค่ะ
อาจจะต้องมานอนสักคืนนึงดีไหมคะ
มานอนสักคืนหนึ่งค่ะได้ มีที่พักเยอะแยะเลยค่ะที่นี่
หรือว่า ค่ะเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มแน่นอนกับการท่องเที่ยวเมืองแปดริ้ว
ค่ะ
ท้ายจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องของเทศกาลเมืองฉะเชิงเทราติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามที่เพจเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเพจของนายกก็คือขวัญกมลฉายแสงเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆค่ะ ที่พาพวกเราเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วกันครบถ้วนกระบวนจริงๆค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเลาะอีสานกันส่วนจะเป็นเมืองไหนนครไหนอย่าลืมติดตามรับชมได้ใน Talk of the Town เสาร์หน้าค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย